เล่าข่าวเช้านี้ สวัสดีค่ะ สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คืบหน้าเงินช่วยชาวนานาปี เงินช่วยเหลือชาวนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า ไร่ละ หนึ่งพัน บาท จ่ายไม่เกิน สิบ ไร่ สสชัชวาลกังขาโดนหั่นเงินสดไร่ละ ห้าร้อย แบ่งจ่ายให้เกษตรกรซื้อปุ๋ยและสารเคมีผ่านแอปธกส ช่วยชาวนาจริงหรือ ความคืบหน้าแจกเงินไร่ละ หนึ่งพัน ล่าสุดที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายและบริหารข้าวแห่งชาติ นบค เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มีนายพิชัยชุนหวชิระ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เป็นประธานในการประชุม มีแนวทางการช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ปีการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบแปดทับหกสิบเก้า โดยหนึ่งในสี่มาตรการเป็นโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับศักยภาพพื้นที่ หรือเงินช่วยเหลือชาวนา คาดว่าจะใช้งบประมาณ สามจุดเก้า หมื่นล้าน สำหรับเงินช่วยเหลือชาวนา หรือโครงการสนับสนุนช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี และส่งเสริมการเพาะปลูกให้เหมาะสมศักยภาพพื้นที่ มอบหมายให้กรมการค้าภายใน ร่วมกับธกส.จัดทำโครงการในส่วนของการสนับสนุนอัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบ ไร่ และสนับสนุนปัจจัยการผลิตผ่านกลไกกระเป๋าเงินธกส.อัตรา ห้าร้อย บาทต่อไร่ไม่เกิน สิบ ไร่ ล่าสุดนายชัชวาล เพชรยาไทย สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สสร้อยเอ็ด พรรคไทยสร้างไทย ได้กระทู้ถามในสภาว่า พร้อมกับตั้งคำถามตรงถึงนบค.ว่ามาตรการที่ออกมาเพื่อช่วยชาวนาหรือซ้ำเติมกันแน่จากที่เคยให้เงินสดไร่ละ หนึ่งพัน กลับลดเหลือแค่ไร่ละ ห้าร้อย อีกครึ่งหนึ่งกลายเป็นปุ๋ยที่ชาวนาไม่ได้ต้องการ แถมยังต้องกดรับสิทธิ์ผ่านแอป บี เอ เอ ซี Mobile ถามจริงชาวนาอายุ หกสิบเจ็ดสิบ ใช้แอปเป็นกันกี่คน ขณะที่ราคาปุ๋ยพุ่งเกินกระสอบละ หนึ่งพันสองร้อย บาท ค่าน้ำมัน ค่าแรง ค่าไถนา ไม่มีอะไรลดลงเลย แต่มาตรการรัฐกลับลดลงเฉยๆผมถามแทนพี่น้องชาวนาอีกครั้งว่านี่คือนโยบายที่ยืนข้างชาวนาหรือไม่ จึงขอฝากถึงรัฐบาลและนบค.ถึงเวลาทบทวนมาตรการนี้อย่างจริงจัง เพราะสิ่งที่ชาวนาเรียกร้องไม่ใช่ของฟรี แต่คือความเป็นธรรมและความอยู่รอด อย่างไรก็ดีหากพี่น้องเกษตรกรสามารถทำอาชีพเกษตรกรรม ได้มีปัจจัยการผลิตที่เพียบพร้อม เข้าถึงต้นทุนการผลิตที่ถูกลงและสำคัญขายผลผลิตได้ในราคาดีไม่ขาดทุน มาตรการช่วยเหลือต่างๆก็คงไม่จำเป็น วิธีการลงทะเบียนนะคะ เกษตรกรสามารถลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชัน บี เอ เอ ซี Mobile ของธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร สนับสนุนรัฐบาลจะสนับสนุนค่าปัจจัยการผลิต ไร่ละ ห้าร้อย บาทต่อไร่ ไม่เกิน สิบ ไร่ โครงการนี้ครอบคลุมปุ๋ยเคมีปุ๋ยอินทรีย์และสารชีวพันธุ์ เงื่อนไขเกษตรกรต้องลงทะเบียนกับกระทรวงส่งเสริมการเกษตร หรือผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊กและต้องมีหลักฐานแสดงสิทธิการถือครองที่ดินและการปลูกข้าว คืบหน้าเงินชาวนา นาปีปี หกห้าหกเก้า นะคะ